สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Man Can Do ผู้หญิงทำได้ผู้ชายก็ทำได้ อี พี สอง ครับ วันนี้เราจะพามาตลาด แต่ว่าวันนี้มาคนเดียวนะ เพราะว่าพี่ไตอาจจะติดธุระอยู่
ฮัลโหล test หนึ่งสองฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับฮัลโหล
เฮ้ย
ได้ไหมฮะ
มาด้วยเหรอเนี่ย
ตกใจอะไรก็มาด้วยกันตั้งนานแล้ว
ไปติดไวเลสมาเมื่อกี้อ๋อ
เดี๋ยวไปเรียนมาเมื่อกี้ฮัลโหล test test หนึ่งสองฮัลโหล
ก็นึกว่าจะปล่อยให้เหงาคนเดียวแล้ว
ไม่ปล่อยรายการคู่
อ่า วันนี้มาทำอะไร
เอา ทุกคนคงเห็นใช่ไหมฮะวันนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่ไหนครับ
นั่นดีที่ไหนฮะตลาดส่งเสริมเกษตรกรไทยปากคลองตลาดนั่นเองครับผม
อ่า ปากคลองตลาด
อ่าซึ่งที่นี่เห็นว่ามีดอกไม้เยอะแยะวันนี้ก็คงรู้ใช่ไหมว่าเราจะมาทำอะไรกัน
ใช่แล้ว มาจัดดอกไม้ครับ คอนเซปต์ของรายการเราก็ยังเหมือนเดิม ผู้หญิงทำได้ ผู้ชายก็ทำได้
มันแปลกยังไงอ่ะจัดดอกไม้มันแปลกยังไง
แปลกดิ ตอนวันลอยกระทงโรงเรียนอะไรเงี้ยโอลงชื่อตลอดจะไปจัด
จริงเหรอ อ่าฮะ
แต่ว่าเขาไม่ให้ไปจัด
อ่าฮะ เพราะว่า
เพราะว่าฝีมือไม่ถึงฝีมือไม่ถึง
ฝีมือไม่ถึงการจัดดอกไม้ผู้ชายอย่างเรามันไม่ค่อยได้ทำเนาะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาจัดดอกไม้กันครับผม
ไป
ไปไหน
ไปหาดอกไม้ เดี๋ยวเราจะไป เบรกเบรกอะไรทำอะไรครับ
พี่ไต่กับพี่โออ่ะชอบดอกไม้อะไร
โอชอบดอกกุหลาบ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ดอกกุหลาบ
รู้เลยเพราะว่ารู้อยู่อย่างเดียวอ๋อไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ชอบชอบ
ทำไมชอบดอกกุหลาบ
มันมีหลายสีครับ แล้วแต่ละสีมันจะมีความหมายแตกต่างกันสีขาวนี่คือความรักบริสุทธิ์
อืม อ่ะแล้วอย่างสีแดงอ่ะ
รักมากมาย
เฮ้ยโอ้ยแล้วสีน้ำเงินน่ะ
รักที่สุด
ไม่มี
อ่าไม่มีเหรอ
ดอกกุหลาบสีน้ำเงินไม่มี
ดอกกุหลาบสีขาวกับไต่ชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบเอากุหลาบสีขาวไปให้ไต่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้มาเต็มวันนี้มาเต็ม
เฮ้ย
เฉียบเฉียบ
ส่งมาขนาดนี้อ่ะ
เอเนจีมา
แต่ชอบดอกทิวลิปครับแต่คิดว่าดอกทิวลิปมันแปลกประเทศไทยเราเห็นไม่ค่อยบ่อย
มีเกมหนึ่งพี่กล้าจะให้พี่โอและพี่ไต่เรียกกันโดยที่ไม่ใช้คำว่าโอกับไต่จะเรียกกันว่าอะไรดี
โอ้ชื่อโอเหรอ หอยหลอดได้ไหมฮะ
ไม่ได้
นั้นไม่ได้โอ้
ไม่ได้เหรอ
บ้าใครจะเรียกแฟนว่าหอยหลอด
เดี๋ยว
ก็ไอหอยหลอดอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอน้อง
ไม่ได้
น้องหอยหลอด
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอ
โอ้โอคิดออกแล้ว
อ่ะอะไร
เรียกว่าบีบีได้ไหม
โอ้ยถ้าเขามาบีบีแล้วเราก็ต้องบูบูแล้วกัน
เฮ้ยน่ารักอยู่ก็ได้อยู่
บูบู
บีบีมาโอเคตอนนี้เราได้ชื่อกันแล้วบูบู
บีบีสลับกันหรือเปล่า
<laughs> เอาใหม่
สลับกันสลับกัน
งั้นเดี๋ยวบูบูจะพาบีบีไปตลาดโอเคไหม
อ่ะเดี๋ยวเราเดินเดินทัวร์ชมกันดีกว่า
ป่ะป่ะป่ะ
ทางนู้นไหมทางนู้น
ป่ะบีบีป่ะ บีบีบอกว่าชอบไอ้นี่ใช่ไหมดอกทิวลิป
ใช่ใช่
บีบีคิดว่าที่นี่จะมีไหม
บีบีคิดว่าไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ
ที่นี่มันจะมีดอกทิวลิปได้ยังไงเนี่ยก็มองมองดูมันก็ไม่มีนะ
ร้านดอกไม้เต็มไปหมดเลย
แล้วแต่แต่ของบูบูอะเป็นกุหลาบใช่ไหม
ใช่
บีบีเห็นเต็มเลยเนี่ยได้
บีบีจะซื้อให้บูบูเปล่า
อยากได้กี่ดอกว่ามา
เฮ้ยขอร้อยดอก
ฟังแล้วนะครับ <laughs> ร้อยดอกนะฮะฟังแล้วนะฮะ จะจับหรือจะดูครับ
ให้ให้ให้
อุ้ย
แต่ไม่มีตังค์นะจ่ายเอง
ซื้อก่อน ไม่ได้
เฮ้ยเขามีตำราว้าว โอเคอ่านเองอ่านอ่านอ่านเองนะฮะมาตอนนี้เราได้เอ่อคัมภีร์มาแล้วนะฮะที่จะบอกว่าดอกกุหลาบแต่ละสีมีอะไรบ้างรู้ไหมว่าจำนวนดอกกุหลาบอ่ะมันมีความหมายด้วยรู้เปล่า
อ๋อ ไหนหนึ่งดอกหมายความว่าอะไร
หนึ่งดอกแปลว่ารักแรกพบ
อ่ะถ้าสองอ่ะ
ความรู้สึกที่ดีที่มอบให้กัน
บีบีพูดมั่งเก้าดอกอ่ะเราสองคนจะรักกันตลอดไป อีชอบเก้าดอกมากๆอยากได้กี่ดอก
อยากได้เป็นคนที่สำคัญที่สุด ของบีบีอะ
นั่นก็คือจำไม่ได้
ร้อยร้อยดอกเท่าไหร่ครับ ห้าพัน ห้าพันห้าพัน
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมอ่ะ
ห้าพัน
ได้ไหมอ่ะฉันอุทิศชีวิตนี้เพื่อเธอเลยนะ
ไปไหมบีบี
ได้แต่ขอบคุณร้านวิชัยดอกไม้สดด้วยครับ
บีบี โอเคครับหลังจากที่เราชมดอกไม้ไปแล้วตอนที่เดินมา ได้ข่าวว่าทีมงานมีภารกิจมาให้เหรอครับ
ใช่จ้ะพี่ก้าจะให้แจกันคนละหนึ่งอัน
ฮะ
กริง
แจกัน
แจกัน ทั้งสองคน
อุ้ย อุ้ยของจริงนะเนี่ย
<laughs> หลอกหลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่น
ของจริงนะเนี่ย
ภารกิจคือสองคนจะต้องจัดดอกไม้
แข่งกันเหรอ
แข่งกันจัดดอกไม้พี่ก้าจะให้เงินคนละห้าร้อยบาทเพื่อไปซื้อดอกไม้มาจัดให้สวยงาม
อ่าเฮ้ยแต่
เฮ้ยโอ้แค่เจอกันก็กินขาดแล้ว
เฮ้ยบอกเลยอันเนี้ยยากแหลมแหลมมายากแต่งยากมนมนนี่โค้งรับ
อ๋อ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้บีบีก็เดี๋ยวก็รู้
อ่าบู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 เจอแน่มาเลยมาเลย
อ่ะเพราะฉะนั้นเราไปจัดกันเลยไหมเราไปหาซื้อ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอตังค์ก่อนได้ไหมครับ
ห้าร้อยบาท
อ่าเราได้เพิ่มนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใส่ให้หมดไม่หมดเอาคืน
ห้ามเกิน
ห้ามเกิน
ต้องคิดคำนวณด้วย
ซึ่งซึ่งมีผู้ช่วยหนึ่งคนคือพี่ออน
อ่า
เฮ้ย
พี่น้องสวัสดีครับ
พี่ออน
โอ้โห
ช่างแต่งหน้าประจำกองเราเออมาถึงเล่นใหญ่เลยพี่โอมีตัวช่วยเหมือนกันตัวช่วย
ว้า
นี่คือ
คือ
ใคร
พี่พีท
เอ๊ะเอา
อ่า
แนว
วัยรุ่นสุดแนวใน
แล้ว
ดูจากการแต่งตัว
ทีมผม
นี่ได้คนดีไปเลยเนี่ย
โอ้ เอ้ยแน่นอน
บอกเลยว่าพี่อ้นจัดดอกไม้มาตั้งแต่เด็กครับ
เอ้ย
ใช่ไหมฮะ สู้ได้ไหมครับ
เฮ้ยพี่เขาเขาขิงมาเขาขิงมาเบ๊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 
บูบูสู้ได้ไหมครับ
ผมดูทิศตะวันตกไงแล้วแบบดวงอาทิตย์ตกพอดีคือทีมเราชนะ
วิ่งไล่สับประหลาด
เอาแล้ว
แน่ใจไหมเนี่ยทิศตะวันออกขึ้นทางตะวันออก
อยู่
ทีมเนี่ย
นะ
นี่เราคุยอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้เวลาหกโมงเย็น
ครับหกโมงเย็นฮะ
หกโมงเย็นซึ่งเราจะมาเจอกันหกโมงสิบห้าสิบ
เฮ้ย
ไป
ห้านาทีไป
เดี๋ยวพี่อ้นรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนนี้เราจะไปหาดอกไม้นะ จริงๆมันต้องใส่อะไรก่อนปะเพราะว่าอันนี้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เขียวๆอะ
ไม่เคยทำ
ฟองน้ำเหรอ
พี่ครับพี่ครับเอ่อเวลาทำใส่ดอกไม้ต้องใส่อะไรลงไปก่อนไหมครับ อ่าก้อนนี้เหรอ
มีขายแยกไหมพี่
มีก้อนเล็กๆไหมฮะที่ยี่สิบบาทอ่าได้ครับมา
เอาเลยครับ
เอาเลยพี่
เรียบร้อยลูก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลังตั้งทอนตั้งทอน
พี่อ้นเราเริ่มจากตัวไหนก่อนดีครับ
อ่ะต้องมีธีมด้วยอยากสื่อถึงอะไรบอกรักใครอะไรหรือเปล่าดอก
ธีมเหรอ สิบดอกแล้วกันเหมือนที่ความหมายที่บอกไว้ เอานี้ work ไหม work ไหม
อ่ะพี่ว่าโอเคเลย
โอเคเนาะคุ้มราคาเนาะ
อะไรนะมันจะได้แบบเต็มๆไปกัน
โอเคได้ได้เราเน้นสายถูกแล้วกันครับ
ใช่เดี๋ยว
สามร้อยหกสิบเมื่อกี้เราเราเสียไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบบาทตอนนี้โอ้ยเวลาจะหมดแล้วหมายถึงเรากำได้เองเลยป่ะฮะ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท สองนาที ไม่ใช่กำนี้กำเดียวเออ
อ๋อกำแค่นี้เหรอ ถูกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราโปะทีเดียวพี่อ้น
ได้ เน้นถูกแต่สวยงามใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอ้ชอบดอกกุหลาบเพราะฉะนั้นเราก็หาดอกก็หาดอกกุหลาบก่อน ร้านนี้มีดอกกุหลาบป่ะครับพี่อ๋อ ป่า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  สิบสองนาทีแล้วสิบสองนาทีแล้ว เออพี่ครับ
พี่เขานั่งอยู่นี่ไง
เออเอา
โอ้พี่ว่าเสียเวลา
นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ เออมันมีขายยังไงบ้างอะพี่แล้วแล้วอันเนี้ยพี่
อันนี้ร้อยเดียวครับผม
โอ้ยอันนี้ร้อยเดียว
เฮ้ยอันนี้น่าสนนะแต่ยาวอยู่
อ่าได้อันนี้ร้อยเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
อ่า
ครับขอบคุณครับ
ใช้ไปประมาณ
อันนี้ยี่สิบ
ร้อยยี่สิบยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ร้อยยี่สิบ
มันเป็นแบบ ฟุ้งๆอ่ะ
อ่ะได้
มันเข้าไหมฮะผมว่ามันไม่เข้า
ก็ได้นะดูเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาดีไง
ตอนนี้ ตอนนี้เราเริ่มมั่วแล้ว
เออมั่วแล้วเริ่มไปเรื่อยแล้วทีเนี้ย
เริ่มไปเรื่อยแล้ว เพิ่มอะไรได้อีกไหมฮะ <laughs> ถามกูรูก่อน
ให้ไอเดียหน่อยแม่
มีไอเดียจัดแต่งดอกไม้ไหมฮะ
ก็แบบ
โอ้ เออ
แล้วอย่างผักกระเฉดผักกระเฉดนู้นขายยังไงครับ อ๋อไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ เหมือนเราเหมือนขโมยดอกไม้แล้ววิ่งหนีอะ
ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ไว้ตรงกลางแล้วอันนี้ไว้ขอบๆได้ไหมได้
ขอบคุณนะครับ
ถูกมา
อันนี้เขาไปใส่นะ
สองอันลดได้เหลือ
ไม่ไม่เหลือแล้วเนาะไม่เหลือแล้วไม่มีแล้ว
ไม่ไม่เหลือแล้วกำไรไม่มีแล้ว
อันนี้ส่วนมาก
ไปดูข้างนอกแล้วกันเนาะ
ไป
ตรงนี้เราน่าจะเก็บ
เหลือสามนาทีสามนาที
แดง
เราหาสีอะไร
อยากได้กุหลาบอ่ะพี่ กุหลาบกุหลาบนี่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 
นี่ซาเฟียเขาจะเรียกซาเฟีย แต่อันนี้เขาจะเป็นชมพูขีด
เฮ้ยเราเจอโจทย์
เฮ้ยเจอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโจโจ
อะไรนะ
แอบแอบไม่เห็นแอบไม่เห็น
แต่ไม่เห็นก่อน
เร็วๆผู้หญิงสวยๆอย่างเราต้องแอบไม่เห็นผู้ชายก่อน
เฮ้ยเราสนใจไม่ได้เพราะตอนนี้เวลาจะหมดเวลาจะหมดเวลาจะหมด
เฮ้ยนิดเดียวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้แน่ตรงนั้นน่ะ สวยไม่ได้หรอก เออเขายุให้เดินเขามาชนน่ะ นักเลงเหลือเกิน
เฮ้ยอ่อนจังเลยอ่ะ
อะไรอะไรอะไรเฮ้ยเราไปสนใจเขาเลอะเทอะเลอะเทอะ
หมดเวลาแล้วพี่อ้นตอนนี้เราอ่ะเราเราได้กี่ดอกครับ
ก็หลายอยู่นะหลายพันอยู่นะจะสิบแล้วมั้งไต่
ต่อให้เราหลับตาจัดเราก็ยังชนะ
ใช่เพราะว่าผู้หญิงหวานๆอย่างเราบอกอยู่แล้วว่ามันเหมาะมากๆสำหรับการที่จะต้องมาจัดดอกไม้หวานๆชัยชนะอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้ครับเท่าไหร่นะแค่ไหนนะ
เพราะว่าเราของครบแล้วนี่น่าจะชนะใสๆเลยเพราะว่า
เงินเราเหลือ
ดูจากทรงเขาแล้วเลอะเทอะ ดอกไม้ออกมาน่าจะเป็นแบบตลกอะ
แล้วเงินเราเหลือเราสามารถซื้ออะไรกินได้ด้วยนะ
น่าสิ
จะบอกเลยว่าบูแพ้แน่
ๆเฮ้ยแต่จากที่บูบูดูอ่ะบีบีก็ไม่เท่าไหร่นะอ่ะบีบีลืมอะไรเปล่า
ๆทำไมบีบีลืมอะไรพี่อ้นเราลืมอะไรนี่เราดอกไม้สิบชนิด
คือ บีบูบูอ่ะรู้ว่าบีบีอ่ะ
อะไรนะ
ก็เลยซื้อมาให้ซื้อมาฝากแล้วว่ามันต้องมีคนลืมเอาไปเลย
ครับแล้วคือแช่น้ำมาให้
ใช่แช่น้ำให้เรียบแล้วเรียบร้อย
กราบบูบูมาก น่ารักที่สุดเลยครับบูบู
สองร้อยห้าสิบ
ค่ากำไรเกินควร
สคบครับ
อันนี้ทีมงานให้เวลากี่นาทีฮะหรือว่า
ให้เวลาในการจัดห้านาทีพร้อมยัง
เอา
เราเสียบยังไง
เขาห้านาทีแม่ฝั่งผมแค่นาทีเดียวก็พอ
เพราะมันมีน้อยเหรอเอาแล้วนะ
ตั้งมาเลยลูกมา
ณเดี๋ยวนี้เริ่ม
ไป
ตามที่เราตามที่เราศึกษากันไว้กลางตรงกลางปักกลางเป็นไงนะวัดความสูงกันวัดความสูงก่อน
ความสูงประมาณไหนพี่อ้นตั้งแต่หักเลยนะ ไม่สั้นเกินมันสั้นเกินแน่ๆเลย
เฮ้ยพี่ใจเย็นๆงานมันยังไม่เสร็จ
ๆแตก
แมวของเราไว้ตรงไหนเนี่ยรอบๆไหม
เอ้า หักหมดเลย
โอเคครับ
เข้าไปสิวะ
สวยมากเธอ
ที่สุด
ไม่เราอยู่คนละทีม นี่เขาดูเป็นรูปเป็นร่างเขาโอ้
เฮ้ยเราก็เกือบแล้วพี่เกือบแล้ว
เดี๋ยวเราใส่เลยฮะเดี๋ยวเวลาหมด
โอ้กับโบหน่อยอ่ะ
ดีมาก
อันนี้น้อย
นี่คือทางข้างหน้านี่เรายิงข้างหน้าอย่างนี้
ใช่
ยี่สิบนั่นเหรอ ไม่ต้องโหวตแล้วบ้าง
เฮ้ยพี่ใจเย็นๆ
ว้าว พี่อ้นพี่อ้นวางงานเหรอ
เจ๊ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
พี่อ้นหรือว่ามันไม่ work อันเนี้ย
อ่า
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ หนีไง
สวย
สวย
สุดท้าย
หนูระวังงูฉกนะลูกมันลุกเลย
สายป้องกันไว้
อุ้ยพี่อ้น
ใหญ่ดอกใหญ่ซะด้วยกู
ดอกนั้นไม่ได้ดอกนั้นไม่เอาเออ
แล้ว
ดอก
ตรงนี้
ฉบับของเรา
นี่นี่นี่
อ่าให้ก็ได้ถือว่า บีบีต่อให้แล้วกันนะ
โอ้ยน่ารักที่สุดเลยบีบีแต่ไม่จำเป็นแล้วว่าสวยแล้ว แต่ไม่จำเป็นแล้วเราสวยแล้ว อะไรนะ
ได้เลย
ห้า
ห้าครึ่ง
สี่
พี่อ้นอีกนิดนึง
สาม สอง หนึ่งวางมือ วางมือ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  อ๋อ
อุ้ยก็ไม่น่าเกลียด
เฮ้ยผมว่าเราไฮกว่าว่ะ
คือที่ใช้ได้มีแต่ของเราที่เอาไป
โอเค
เอ้ยไม่ใช่โ
หักคะแนนด้วย
ดูซิมัน
ด
นะจ๊ะหักคะแนน
เป็นยังไ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะจ๊ะหักคะแนน
ง
เดี๋ยว
นะคุณพี่
ครับผมแล้วก็จบไปแล้วกับการจัดดอกไม้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการโหวตเราจะหาคนผู้คนแถวๆนี้แหละมาโหวตกันนะครับว่าของบีบีอ่ะหรือของบูบูจะสวยกว่ากัน
อืมมาเดี๋ยวเราได้รู้กันเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน
แล้วเราจะให้พี่พีทกับพี่อ้นไปหาคนมาช่วยกันโหวต
อ่า มาครับ
ไปเลย
ฝากด้วยฮะ
บูบูไม่มีทางชนะหรอกบูบูสวยงามสวยงามที่สุด
ว่าไง อ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยอันนี้เดี๋ยวรู้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับอ้อมอ้อมไปดูด้านหน้า
มาแล้วเหรอฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันไหนเต็มกว่าใหญ่กว่าสวยกว่า
ได้ครับ
เฮ้ย เห็นชอบสีชมพูสีชมพูนะสีชมพูสีม่วงนะจากสายตาเราแพ้
หน้าหลงไหลหน้า
หนึ่งสองสาม
โอ้
เฮ้ยเสมอ
เสมอ
โอ้
เสมอ
เสมอกัน
หนึ่งต่อหนึ่ง
เสมอ
ทำไมไม่ทำไมไม่นัดกันโอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับซีเรล่าต้องชอบมากแน่เลยครับสวัสดีครับ
เออ มีคนเลือกเขาบอกว่าเด็กไม่โกหก
อุ้ย น้อง
เย้
ขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ที่สุดั
บ
นี่นี่นี่บ๊ายบายบ๊ายบายให้กล้องหน่อยบ๊ายบายให้กล้องหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายนี่ก็นี่ก็นี่คนที่ชนะไปคือทีมพี่ไต่
ครับ เอ๊
ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าโอเคบีบีชนะ
โอ้ ยบูบูก็ก็สวยเหมือนกัน
อ่าโอเคโอเคโอเค
เราขอบคุณผู้ช่วยของเราก่อนขอบคุณพี่อ้นมากเลยนะคร
อ่าขอบคุณพี่พีนะคัรับไม่ไม่ไม่
บสวยงามที่สุด
อ่ะจบไปแล้วกับ mission การจัดดอกไม้ก็บีบีชนะไปละ
โอ้บูบูน้อยใจเหรอบูบูก็เก่งเหมือนกันเสมอเสมอแล้วกันเสมอแต่จริงๆบีบีคิดว่าการจัดดอกไม้อะเป็นอะไรที่สนุกมากแล้วมันก็ไม่ได้แบ่งแยกเพศว่าเพศไหนควรจะทำไม่ทำ
นิดนึงนิดนึง ใช่ อืมใช่เลย
เพศไหนก็สามารถทำได้และการจัดดอกไม้มันช่วยเสริมแบบความสมาธิด้วยนะใช่
ใช่ และที่สำคัญมันตรงกับคอนเซปต์รายการเราครับ Man Can Do ผู้หญิงทำได้ผู้ชายก็ทำได้ก็สำหรับ
ก็ทำได้
อี พี นี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าโอไตจะพาไปทำอะไร
ได้ ก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เลยนะครับ
ใช่เลยครับก็อย่าลืมกด Subscribe Channel โอไตด้วยนะครับไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
ใช่และพบกันใหม่ใน Man Can Do อี พี สามครับ
เจอกันครับ
ไปเดี๋ยวไปจัดดอกไม้ต่อดีกว่าสนุกแต่วิวตรงนี้สวยมาก
ชนะ